สวัสดีครับ ผมดอนนะครับจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ วันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะ คันเทาดำออกไปแล้ว อันนี้คือ Mercedes-Benz นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ หรือว่าตากลมนะครับ ไม่ต้องหรือว่าเพราะยังไงก็ชื่อตากลมภาษาไทย ใช่ไหมมุก ก็นะครับ อันนี้คือสีน้ำเงิน หรือว่าบางคนอาจจะมองเป็นสีม่วง หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันคือสีน้ำเงินนะ สภาพด้านหน้าเนี่ย อันนี้ไม่ได้ขัดมาเลยนะมุก อันนี้เดิมแบบนี้ไม่ได้ขัดเลย กระจังหน้าโครเมียมไม่มีลอก แล้วก็อันนี้คิ้วอะคิ้วใต้ดวงตาของเขาหรืออายไลเนอร์เนี่ย ยังอยู่ครบหมดเลย เงาวิ้งเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างสปอตไลท์นะครับ ใส่กิ้งนะทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็น้ำหยดไม่ต้องตกใจนะ เป็นน้ำยาแอร์นะครับ โอเคนะ ก็ body สวยนะฮะ แล้วก็ดูดิ ท้ายไม่มีห้อยเลย รถทรงดูดีมากนะ ใครที่อยากได้อารมณ์แบบว่ารถยุค เก้าสิบ หรือว่าอารมณ์แบบว่ารถที่ไม่ค่อยมีใครเนี่ยได้ขับวัยรุ่นที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยากซื้อให้ขับ แต่เราเป็นวัยรุ่นที่พ่อแม่อาจจะโอเคนะครับ เห็นว่าเรามีประสบการณ์บ้างแล้วก็ให้ขับเนี่ย จัดเลย อย่าคิดนะครับว่าราคาเนี้ยจะมีใครซื้อได้หมดทุกคน หลายคนอยากขับไปมหาลัยแต่ที่บ้านไม่ให้ เพราะรู้สึกว่ารถเก่าไป หลายคนอยากเอาไปทำงานแต่ว่าไม่ได้ เพราะว่าตัวเองไม่มีความรู้พอ แต่สำหรับใครที่ไม่มีความรู้พอเรื่องเบนซ์นะครับ ก็เหมือนเดิมเรายินดีให้คำปรึกษา เราจะคุยกันก่อนซื้อ ถ้าคุณไม่ได้จริงนะครับ อย่าเพิ่งเอา ไปเอาตัวใหม่ๆก่อน อย่างเช่นตัว สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือตัวใหม่กว่านั้นเราก็มีให้นะ แต่ถ้าถามว่าถ้าคุณได้คันนี้ไป คือมุกมันมันเป็นรถคลาสสิกอะที่เราไม่รู้ว่าราคาจะขึ้นตอนไหนแบบ หนึ่งสองสี่ นะ หนึ่งสองสี่ ผมไปแล้วนะครับ ตอนนี้ตากลมไปแล้วนะ แล้วก็ เอ็ม แอล ไปแล้ว หลายคันไปแล้วนะครับ เบนซ์นะ มาดูกัน นี่ ฟิล์มติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ด้านหลัง หกสิบ ด้านหน้า หกสิบ เงาวิ้งเลย ไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับ โลโก้ อี สองสามศูนย์ อยู่ครบ ไฟท้ายแดงก่ำใส่กิ้งนะ โอเค แล้วก็มาดูด้านนี้กัน ล้อแม็กเนี่ยได้สเปคเดิมๆเลย ลายฝาเบียร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเปิดกระโปรงด้านหลังดูกันนะครับ นี่ สะอาดนะ สะอาดมาก แล้วก็มุกพี่ไม่เคยเป็นห่วงคนที่ใช้รถสไตล์นี้เลยนะ เพราะว่าเครื่องเขาอึดมาก แล้วก็ซ่อมง่าย แล้วก็เสียยาก แล้วก็เดินทางไกลได้นะครับ จะไม่เหมือน หนึ่งสองสี่ ที่อย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้ว่าเราต้องรู้จักกับรถก่อน รู้จักกับรถคืออะไร คือต้อง คือเราเพิ่งซื้อมาวันแรกเนี่ย ถ้าเป็นรถคลาสสิกเนี่ยเราต้องรู้ว่ารถเราเนี่ย ไปได้ถึงไหนแล้วก็มีจุดบอดอะไรบ้างอย่างหลายคนเนี่ยที่เขาสามารถไปไกลๆได้ไม่ใช่ว่ามาถึงเนี่ยเขาไปเลยไปเลยก็มีนั่นคือคนที่บ้าระห่ำหรือว่าก็แล้วแต่แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือก่อนจะไปไหนไกลๆรู้จักกับรถก่อนขับใกล้บ้านในกรุงเทพก่อนนะครับพอเรารู้จักกับรถแล้วแล้วเรารู้ว่าเอ้ยแล้วเรารู้ว่าจุดไหนบกพร่องแล้วเราเริ่มแก้ไขเขาได้แล้วไม่ใช่แค่ช่างแก้ไขอย่างเดียวคุณต้องแก้ไขให้เป็นด้วยนะครับค่อยเดินทางไปไกลขึ้นไกลขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่านะมาดูกัน ยางอะไหล่ แม่แรงบล็อกขัดล้อมีให้หมดแต่ในนี้อาจจะมีแค่อันเดียวคือที่ขัดล้อนะครับแล้วก็ ที่ล็อกยางอะไหล่นะครับอันนี้แม่แรง
ภายในสะอาดมาก
โคตรเลยวะ ดูดีดื้อดื้อดื้อ พลาสติกดำเมี่ยมไม่มีแตกหักนะครับ โคตรฮะ อะไรนะ
บอกว่าจ้า
โคตรเบื่อคำนี้เลย โอเคปึ๊บเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเริ่มพาดูภายใน ที่ผมไม่ได้พูดไม่ใช่มีตำหนินะเห็นปะ กาบเนี่ย นะกาบคิ้วข้างโครเมียมเนี่ยไม่มีตำหนิเลย ดู สะอาดมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูข้างใน ดูดีมากนะ เห็นแล้วใช่ไหมว่ามีแอร์หลัง จึ๊บแล้วก็ดูตรงนี้ คันนี้เนี่ยราคาถูกกว่าคันสีเทาดำ คันนี้แสนต้นเท่านั้น ช่องแอร์แล้วก็คอนโซลหน้าเนี่ย ดีมากแอร์เนี่ยได้เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะแล้วก็สภาพภายในคันนี้เอี่ยมเอี่ยมกว่าเทาดำแต่เทาดำที่ หลายคนชอบเนี่ยเพราะว่าสีเขาแต่บางคนเนี่ยที่ชอบคันนี้เขาชอบภายใน นะครับเพราะภายในเดิมเอี่ยมเบาะเดิมแล้วก็นี่ พลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะ แล้วก็อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วเป็นเกียร์ออโต้แน่นอนนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กให้นะตามจุดต่างๆตามแผงประตู เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยนะคือเครื่องเบนซินเดิมๆนะ นี่คือรถปีหนึ่งเก้าเก้าหกอันนี้เป็นทุกคัน นะครับเป็นทุกคันหมดเลย ที่เคลือบมันเริ่มลอกไงเป็นทุกคันนะ แล้วก็พลาสติกดำเมี่ยมไม่ได้ลงน้ำยา คานหน้าจึ๊บ ตรงเป๊ะ แผ่นคอมพิวเตอร์ รอยอาร์คแล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ แล้วก็จุดต่างๆเนี่ยไม่มีลอกไม่มีถลอกนะ อยู่ในสภาพที่ดีมากนะครับ แล้วก็ ผมชอบที่ว่าไม่ได้ไม่ใช่เครื่อง J เครื่อง J ดีนะครับ ดีแล้ว แต่บางครั้งเราก็อยากจะรับรู้ว่าความรู้สึกรถเบนซ์อะเครื่องเดิมๆอะสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงแรงไหมหรือว่าแบบอืดไหม แต่คันนี้ไม่อืดมากนะ โอเคนะ สำหรับคันนี้นะครับ รถเนี่ยเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ ราคาแค่ แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น แสนต้นๆเองนะ อย่างสีเทาดำที่ขายไปเนี่ยแสนสี่เจ็ด อันนี้แสนสามหมื่นเจ็ดพันบาท จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ ชอบก็มาเอานะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าคันนี้ใช้ชีวิตประจำวันได้ไหม คันนี้ใช้ชีวิตประจำวันได้นะ แล้วก็ทุกคนถ้าใคร ถ้าใครเคยคิดว่าแบบอะไหล่เขาแพงเนี่ย คันนี้ยิ่งไม่ใช่เลยนะ แล้วก็เราก็อยากให้คุณเนี่ยกลับมาหาเราสักเดือนละครั้ง หรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็มาหาเราเดี๋ยวเราจะช่วยดูเรื่องอะไหล่ให้ แต่ก็ต้องใช้เวลารอหน่อยนะครับ ยิ่งใครบอกว่าชอบของมือสองเนี่ยสบายเลยนะครับ เพราะยุคนี้ เอ่ออะไหล่มือสองเนี่ย ดีๆเนี่ยเยอะมากนะครับ เหมือนของใหม่เลย แทบจะคนแทบจะไม่ซื้อของใหม่กันแล้ว ตอนนี้นอกจาก ใครที่แบบบางคนอาจจะไม่รู้หรือบางคนอาจจะแบบว่าเข่งเกินก็เลยซื้อของใหม่ สนใจก็แอดมาที่ at sign ดี ดี สามสี่ นะครับ อย่าลืมเติม at sign หรือ A วงกลมด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ มาลองขับได้ผมไม่หวงเลย แค่ช่วยรักษารถให้ผมหน่อยที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ